สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุดินแล้วนะคะ ได้แก่ราศีพฤษภกันย์มกร ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ค่ะ มาดูกันว่าชาวธาตุดินนะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ สามารถเช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนได้ค่ะ ที่ใต้คลิปว่าคุณอยู่ในราศีธาตุดินพฤษภกันย์มกรหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบมาตลอดเนี่ยคือแบบไทยนะ อันนี้บอกให้รู้ก่อนเพราะว่าแบ่งราศีเนี่ยแบ่งวันที่มันไม่ตรงกันนะคะ คุณจะลองยึดแบบสากลดูก่อน เปิดใจฟังดูว่ามันตรงไหมก่อนก็ได้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ตรงหรือว่าเรารู้สึกว่าเราดูแบบไทยมาตลอดเลย แล้วราศีแบบไทยเนี่ยมันมั่นมันแม่นยำกับคุณมาก คุณจะลองดูก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading ดูให้คนหมู่มากเนอะ พลังงานมันแบบเป็นพลังงานรวมๆค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือตรงทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ วิธีการที่ดีที่สุดหรือง่ายที่สุดคือลองฟังค่ะว่าสถานการณ์ความรักมันตรงกับคุณไหม ถ้าฟังแล้วเออเหมือนเลย หรือว่าเออใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็สามารถเอาแนวทางไปปรับใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดฟังแล้วไม่ตรงไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะ ไม่ต้องไปนอยว่าเออทำไมไม่แม่นไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมค่ะ มันไม่ใช่ดวงของคุณนะ ถ้าอยากจะแม่นยำก็อาจจะต้องดูดวงส่วนตัวเนาะ กับอีกแบบหนึ่งคือการดูแบบลัคนาค่ะ แต่จำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดนะ ถ้าใครรู้เวลาเกิดตามลิงก์ไปหาค่ะ ลองเปิดใจ ใครไม่รู้ว่าลัคนาคืออะไร ตามไปดูได้ค่ะ พอเรารู้ลัคนาแล้วลองมาดูว่ามันแม่นยำไหม เพราะในส่วนตัวของเปิ้ลนะ เปิ้ล recommend ให้เป็นดูกันแบบ ให้ดูแบบลัคนามากกว่า เพราะว่ามันใช้เวลาเกิดสถานที่เกิดเนาะ มันจะออกมาเป็นราศีของคุณอีกอันหนึ่งนะคะ อ่ะ ลองดูไพ่ข้างหน้ามีสี่สำรับเหมือนเดิม อ่ะ เปิ้ลใช้ไพ่คู่บุญนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าปีนี้ทั้งปีเราจะใช้คู่บุญ แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ Romance Angel แล้วก็การ์ดของเปิ้ลเอง Character Emotion Card ใครสนใจก็ยังสั่งได้นะ ใกล้หมดเต็มทีแล้ว ใครยังอยากได้เอาไปเปิดเล่นๆสนุกๆ ใช้ง่ายๆก็ทักมาจองกันได้ มา มาสั่งซื้อกันได้ แล้วก็ช่วยทำบุญกันด้วยเนาะ วันนี้เปลี่ยนผ้าปูใหม่เห็นไหม เออ สวยงามนะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ สำหรับคนธาตุดิน มาผ้าปูก็ยังสั่งได้เหมือนกันนะ เงินทำบุญเหมือนกัน อ่ะ มาขายของนิดนึง <laughs> พลังงานความรักของคนธาตุดินค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมพลังงานของคนธาตุดินค่ะ ความรักของคุณ หรือพลังงานรวมๆของคุณจะเป็นยังไงเนาะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากบอกว่า ต่อสู้ตายแล้ว ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องไฟโตะนะ เป็นช่วงแห่งการแข่งขันค่ะ ให้ระมัดระวังอะใครโสดไม่ได้มีคู่กรณีใดๆเลย คุณอาจจะเหมือนต่อสู้ในเรื่องหน้าที่การงานต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา มีคู่แข่งต่างๆนานาเราต้องเหนื่อย ก็เป็นไปได้อะเป็นกำลังใจให้นะ เปิดปีใหม่มายังมีพลังกายพลังใจก็สู้กันต่อไป แต่ถ้าเกิดใครมีคู่กรณีจะเป็นคนคุยหรือมีแฟน อันนี้ระมัดระวังค่ะ คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะ อย่าอีโก้ใส่กันนะ อันนี้เตือนไว้ก่อน ใครยังไม่ทะเลาะกันก็คืออั้นไว้ ถ้าเกิดใครบอกเออไม่ทันแล้วค่ะทะเลาะไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง ลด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 อารมณ์ลงเนาะ แล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลเนาะ ถ้าเกิดไม่พร้อมอย่าเพิ่งคุยเนาะ แต่ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เปิดใจพูดคุยกัน อย่าใช้อีโก้หรืออย่าแบบเอาชนะกันก็แล้วกันเนาะ ต่อสู้เนี่ยเห็นปะ มันเหมือนแบบความรักอะมันต้องเป็นทีมเดียวกันใช่ไหม มันพูดเสมอๆเลย แต่ว่าเวลาเราสู้กันแล้วมักแบบอยากจะเอาชนะอะ แล้วมันกลายเป็นว่าอยู่กันคนละฝ่ายปะ คนหนึ่งสีเขียวคนหนึ่งสีแดงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ถูกปะ อะ ระมัดระวังลองดูค่ะ เดี๋ยวดูว่าไพ่ใบนี้เนอะ ไอการต่อสู้ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เออ คนโสดอะไม่แน่คุณอาจจะต่อสู้แบบมีคู่แข่งในความสัมพันธ์เยอะก็ได้นะ แล้วคุณอาจจะต้องแบบไปฟาดฟัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้อะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลย โสดสนิทกับโสดแบบมีคนคุยก็ได้นะ เออ คนคุยเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆคุณก็สถานะโสดถูกไหม ใครที่แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณดูได้ตั้งแต่คนโสดยันคนมีคู่เลยนะ แล้วดูว่าสถานการณ์ความรักของส่วนไหนตรงกับคุณ คุณก็เอาไปปรับใช้เท่านั้นเอง มาค่ะ คนโสดธาตุดินนะ พฤษภกันมกรค่ะ อ่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก นะ ความรักของคุณคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง มาลุ้นกัน มาค่ะ ปึ๊บ ต่อสู้กับอะไรเนี่ย หกไม้ อืม แปดเหรียญ น่าจะเป็นการต่อสู้ในเรื่องการงานการเงินนะ เจ็ดถ้วย อืม Emperor โอ้โห ชัดมาก อัศวินถ้วย เจ็ดดาบ โอเค อ่ะ เป็นไปได้ค่ะว่าอะถ้าคุณโสดสนิทเลยนะ คุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในหัวคุณก็ได้ บางคนเหมือนแบบเฮ้ยอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบไฟแรงก็เป็นไปได้นะ ก็ต้องบอกว่าการงานการเงินคุณกำลังอยู่ในจุดที่ไปได้เรื่อยๆเนาะแบบเก็บเก็บเล็กผสมน้อย หรือว่าถ้ามุ่งมั่นตั้งใจ คือมันมีความขยันขันแข็งในตัวคุณมากอะ แล้วมันอาจจะมีหลายสิ่งที่คุณแบบเออทำอะไรก่อนหลังดี มีอะไรต้องทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะ Emperor ก็ขึ้นมาค่ะ แปลว่าการงานคุณปังมาก ไม่ว่าจะเป็นงานเงินค่อนข้างดี แต่ว่าความสับสนคือเออมันต้องทำหลายอย่างเนาะ อาจจะแบบเออไม่รู้จะเริ่มต้นอันไหนก่อน หรือจะเรียงยังไงดีอะไรเงี้ย คุณก็จะมีการต่อสู้วุ่นวายกับเรื่องการงานการเงิน ซึ่งแปลว่าบางทีการทะเลาะเบาะแว้งอันเนี้ยเนาะ หรือต่อสู้อ่ะ หนึ่ง คุณต่อสู้กับตัวเองว่าฉันจะต้องเหมือนเรามีเป้าหมายให้กับตัวเองก็ได้เนาะ เราก็พยายามต่อสู้ว่าให้ไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้เพื่อประสบความสำเร็จ อ่ะก็เป็นไปได้ หรือต่อสู้คืออาจจะมีการตกลงเขาเรียกทะเลาะเบาะแว้ง กับกับคู่แข่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะแต่ว่ามันอาจจะมีความระแวงเจ็ดดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าเราเป็นคนแบบมีความระมัดระวังตัวสูงอะที่ผ่านมาอาจจะเคยโดนแทงข้างหลังมาก่อนก็ได้มันเลยมีความระแวงค่ะแต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานคนในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะแต่มันอันที่หนึ่งคือต่อสู้กับอุปสรรคภายนอกอย่างเช่นว่าต่อสู้กับคู่แข่งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือต่อสู้กับเป้าหมายในชีวิตของคุณเองว่าคุณอยากจะไปให้ถึงเพราะฉะนั้นคุณต้องลงกายลงใจค่อนข้างเยอะว่าแบบจะทำอะไรก่อนหลังอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้เนาะมันจะเป็นเรื่องประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานเนาะสำหรับคนที่แบบโสดสนิทอะไรมากๆนะกับอีกการหนึ่งค่ะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะไปแอบชอบใครหรือมีใครแอบชอบคุณก็ได้นะซึ่งการต่อสู้อันเนี้ยมันอย่างที่เปิ้ลบอกเลยมันแปลว่าเราอาจจะต่อสู้กับความรู้สึกในใจของตัวเองว่าเฮ้ยแบบเขาจะชอบเราเหรอเออไม่เอาไม่เอาพยายามแบบตัดใจสงสัยเป็นไปไม่ได้นู่นนี่นั่นใดๆก็ตามหรือมันมีคนเข้ามายื่นถ้วยให้กับคุณค่ะแล้วคุณก็แบบเฮ้ยเขาจะชอบเราเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าต่อสู้กับความรู้สึกในตัวเองแล้วแบบพยายามจะนิ่งก็เป็นไปได้เพราะจริงๆถามว่าเราชอบเขาไหมมันก็จะบอกว่าถ้ามันมีคนเข้ามานะคุณก็มีความชอบเขานะเพราะเขาก็ดูเหมือนแบบ เป็นแบบลักษณะที่คุณชอบอะเออเป็น Emperor อย่างเงี้ยมีความแบบว่ามั่นคงในด้านหน้าที่การงานการเงินแล้วพอมาคุยดีกับคุณคุณก็เอ๊ะหรือเขาชอบเราเฮ้ยแล้วทำให้คุณฟุ้งซ่านคิดไปเยอะก็เป็นไปได้เนี่ยเป็นการต่อสู้กับตัวเองเสียส่วนใหญ่เนาะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครมีคนที่แบบไปชอบๆเขาหรือมีคนมาแอบชอบก็มาทักทายพูดคุยกันได้ว่ามันตรงหรือเปล่าแต่ความสัมพันธ์นี้นะเปิ้ลจะบอกงี้มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาชอบเราไหมนะหรือว่าเราไปแอบชอบใครความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้นะคะแต่ว่ามันต้องค่อยๆเพราะว่าคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์คุณอาจจะมี choice มีตัวเลือกและไม่รู้จะเลือกใครก็ได้หรือคนที่เข้ามาเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะถ้าเกิดว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วโอกาสที่จะพัฒนามีคุณอาจจะเจอกันจากหน้าที่การงานการเงินก็เป็นไปได้หลักๆเนี่ยคือด้วยความว่ามันเป็นไพ่การงานเยอะเนาะมันก็คิดว่าถ้ามันจะมีคนเข้ามาหรือคนที่คุณแอบชอบมันมันต้องเจอจาก ธุระปะปังการงานหรือไม่ก็การเรียนอะใครยังเรียนอยู่ก็อาจจะเจอในมหาลัยเจอแบบที่โรงเรียนเจอที่แบบอะไรใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการงานการเรียนประมาณนี้เนาะเออซึ่งก็ค่อยเป็นค่อยไปยังไม่ต้องรีบร้อนนะไอ้ต่อสู้เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ต่อสู้กับใครหรอกคุณต่อสู้กับตัวคุณเองเนี่ยแหละว่าเฮ้ยเขาจะชอบเราไหมนะหรือว่าต่อสู้ว่าแบบไม่ให้เขารู้ว่าเราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะอ่ะต่อมา Romance Angel ค่ะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุดินนะความรักเป็นยังไงเอ่ย สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ แต่มันมีทิศทางที่ดีนะ Retreat อ่ะ it's time to disconnect from the world ค่ะคุณอาจจะแบบเอ่อ เขาเรียกนะมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะถ้าเกิดคุณแบบเขาเรียกนะถ้าคุณชอบใครบางคนอยู่คุณอาจจะเหมือนแบบ ฝันถึงไปอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่บอกใคร retreat ในที่นี้คือเหมือนแบบพยายามจะแบบเอาใจไปไว้ที่อื่นที่มันไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ จากภาพอะมันเป็นการเหมือนแบบเข้าป่าใช่ปะเข้าป่าในที่นี้เปิ้ลก็คิดว่าคุณอาจจะจินตนาการถึงคนที่คุณชอบ และแบบฝันว่าเออเราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาก็เป็นไปได้นะ หรือคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณได้ทำอะไรร่วมกันสองคนแล้วก่อให้เกิดเป็นความรักก็ได้เหมือนกัน กับอีกบางคนค่ะคำว่า retreat ในที่นี้มันอาจจะหมายความว่าคุณไม่ได้ว่างในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ได้นะเหมือนพักเบรกเรื่องความรักไปก่อน เอาเวลาไปทุ่มเทในเรื่องการงานการเงินก่อน เพราะอย่างที่บอกค่ะ มี Emperor มีแปดไม้ มีหกไม้ เออแปดเหรียญและหกไม้ค่ะ แปลว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำในเรื่องหน้าที่การงาน และมันมีพลังขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ก้าวหน้ามั่นคงแล้วก็ปังด้วย ถ้าไม่มีใครเลยตอนนี้ก็แนะนำว่าโฟกัสเรื่องงานก่อนนะ คุณอาจจะพักเรื่องความรักแหละ อาจจะเหนื่อยมาเยอะหรือว่าเออไปทำอย่างอื่นที่มันดูสร้างสรรค์หรือว่าแบบก่อนดีกว่าอะไรแบบนี้นะ แต่เปิ้ลเชื่อค่ะว่าถ้าเกิดคุณไม่พยายามมันก็จะมีคนเข้ามาอยู่ดี เพราะว่าอัศวินถ้วยเนาะ คือคุณจะมีเสน่ห์แหละ มันจะมีคนเข้ามาได้ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้รีบรีบร้อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครก็เป็นไปได้ อันนี้เคสของคนที่ไม่ได้แบบรีบอยากมีแฟนเนาะ ก็เอาเวลาไปทำงานก่อน ใครจะเข้ามาชอบก็คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็จะดีนะ แต่ถ้าเกิดใครมีคนในใจมีคนที่ชอบเนี่ย เออ มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบจินตนาการ ฝันถึงเขา เป็นชายในฝันหญิงในฝัน แล้วก็แบบเพ้อถึงเขาก็เป็นไปได้ เหมือนแบบสับสนอะ ต่อสู้ในที่นี้เหมือนสับสนในหัวสมองของตัวเองก็เป็นไปได้นะ เออ อาจจะแบบเพ้อ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้สำหรับคนอ่าโสดนะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ จะเพิ่งเริ่มคุยก็ได้ หรือว่าคุยมานานแล้วก็ได้ เรามาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไง จะได้พัฒนาไหม หรือยังไงต่อไป มาดูกันค่ะ อืม มา แปดเหรียญ เหมือนคนโสดเลย แปดเหรียญเหมือนกัน โฟกัสที่งานเหรอ อัศวินเหรียญ The Star ว้าว เก้าดาบ โอ้ นอนไม่หลับ อืม อันนี้ทะเลาะจริงดูดิ ห้าไม้ขึ้นมาเลย ห้าไม้กับต่อสู้นี่เหมือนเป็นไพ่ใบเดียวกัน แล้วก็ The Sun ค่ะ โอเค อะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ถ้าบอกว่าคล้ายๆกันนะ ถ้าเป็นเรื่องการงานคุณก็มีความโดดเด่นไปทำงานหาเงินอะไรของคุณไปก่อนก็ได้นะ อ่า เพราะว่าคุณอาจจะเหมือนแบบ เขาเรียกอะไร มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับความรักก็ได้ อ่า ถ้าบอกแบบนี้นะ คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณยังไม่ทะเลาะกัน ให้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนและทะเลาะเบาะแว้ง บางทีเราทะเลาะเขาเพราะว่า เฮ้ย ทำไมไม่พัฒนาสักที อะไรเงี้ย นึกออกไหม เพราะมันมีไพ่เหรียญเยอะ มันก็คิดว่าเขาอาจจะนิ่งๆ เนิบๆ มาบ้างหายบ้าง แบบเเรียบๆอะไรเงี้ยซึ่งทำให้คุณคิดเยอะคิดมากค่ะว่าตกลงเอาไงกับฉันดีเธอจะแบบพัฒนากับฉันจริงไหมหรือว่าเธอไม่พัฒนาแล้วเราไปชวนทะเลาะกับเขาก็ได้เพราะคุณอยากได้ความชัดเจน The Sun ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงคุณอยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปเรียกร้องชวนทะเลาะกับเขาก็ได้ถ้ายังไม่ทะเลาะก็แนะนำว่าใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยเนอะเพราะว่ามันจะไม่ดีสุดท้ายพอคุณทะเลาะกันไปคุณก็มาเครียดค่ะว่าเออไม่น่าพูดเลยหรือว่าเออทำไมเขาไม่ง้อฉันหรือใดๆก็ตามเนอะประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครยังไม่ทะเลาะให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือการปะทะ คือเท่าที่เปิ้ลเห็นเนี่ยถามว่าคุณมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ไหมมันก็ยังมีความหวังอยู่แต่ว่ามันยังไม่พัฒนาอย่างรวดเร็วมันไม่ใช่ไม่พัฒนานะแปดเหรียญมันแปลว่ามันมีการพัฒนาค่ะแต่ว่ามันช้ามันไม่ได้ดั่งใจคุณอะไรเงี้ยคุณต้องการความชัดเจนอยากจะบอกให้โลกรู้ <laughs> ไปเลยว่าเรามีแฟนแล้วหรือฉันคุยกับคนนี้คนนี้เป็นคนของฉันอะไรก็ว่าไปซึ่งมันไม่ใช่จังหวะค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วว่ากันใหม่หลังจากมกราคมไปก่อนดีกว่าเพราะจังหวะช่วงเนี้ยถ้าคุณไปเรียกร้องมันก็คิดว่าคุณจะไม่ได้และแถมทะเลาะกันอีกต่างหากซึ่งก็ไม่ดีส่วนใครทะเลาะกันไปแล้วนะก็ต้องบอกว่าอ่า ให้ไปโฟกัสที่งานอะไรก่อนเนอะคุณอย่าไปโฟกัสที่เขามากก็ถามว่าเขาจะกลับมาง้อคุณไหมในจังหวะเวลาสิบห้าวันนี้นะก็รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงไหลๆค่ะเขาอาจจะไม่มาง้อคุณก็ได้นะทำให้คุณยิ่งหน่อยยิ่งเครียดว่าทำไมไม่มาง้อสักทีอย่างที่เปิ้ลบอกอะเออแต่ถามว่ามันจบไหมความสัมพันธ์นี้ไม่จบนะเขาอาจจะเหมือนแบบเออปล่อยให้คุณไประงับสติอารมณ์ก่อนหรือว่าเขาไปทำอย่างอื่นของเขาแล้วก็แบบเออขี้เกียจง้ออะไรเงี้ยให้คุณอารมณ์ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยคุยกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมากที่สุดเลยเนอะในความสัมพันธ์นะแต่ถามว่ายังมีโอกาสยังมีความหวังยังไปต่อได้ไหมเปิ้ลคิดว่าได้มีทั้ง The Star มีทั้ง The Sun คือมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีคุณยังมีเสน่ห์สำหรับเขานะเออใช้คำนี้ละกันแต่ว่ามันเหมือนอาจจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้ยังพัฒนาไม่ได้คุณสองคนอาจจะชอบทะเลาะกันบ่อยๆก็ได้แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเออไม่อยากรีบพัฒนาเพราะว่าขนาดเป็นคนคุยยังทะเลาะกันขนาดนี้เลยก็เป็นไม่ได้คือเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดเนาะมันเลยทำให้คุณไม่รู้ว่าทำไมไม่พัฒนาสักทีแล้วพอคุณไปเรียกร้องเหมือนอยากคะคันขยันขยอเขาให้เขาบอกอ่ะมันก็มันก็รู้สึกว่าคุณก็จะไม่ได้คำตอบหรอกแล้วมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ก็ไหลๆไปก่อนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะแล้วอยากได้สถานะค่อยไปว่ากันใหม่เออบางทีมันอาจจะใกล้วาเลนไทน์ก็ได้คุณเลยกดดันเขาว่าแบบเออจะยังไงอยากแบบเป็นแฟนแล้วก็ได้นะอย่ารีบนะเพราะมันจะยิ่งแย่นะอันนี้เตือนไว้ต่อมา Romance Angel ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอืม ยังไงเอ่ยไม่ต้องรีบเรียกร้องความแบบความแบบชัดเจนอะไรเนาะ Calling in your soulmate ค่ะถ้าคนนี้เป็นคนที่ใช่นะเพื่อนบอกเลยว่า อ่า มันจะได้พัฒนาแหละเนี่ยมันเป็น calling in your soulmate แล้วบอกว่าเราอ่ะเหมือนภาวนาขอพรนะแล้วมี The Star ขึ้นมาเป็นไปได้ค่ะว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณขอนะคุณอาจจะเคยไปไหว้พระขอมรไปมูความรักอะไรมาก็ได้แล้วเจอกับคนคนนี้แต่พอคุณได้คนคนนี้มาก็ต้องบอกว่าพอเราขอมาบางทีมันก็เป็นคู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แบบได้ปุ๊บแล้วรวดเร็วได้พัฒนาขนาดนั้น ถ้าคุณเหมือนภาวนาว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คุณอาจจะต้องอดทนรอนิดนึงนะ แต่ว่าโอเคคนนี้ชัดเจนว่าพอบอกว่า calling your soulmate กับ The Star ขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่คุณไปขอมานะ ซึ่งถามว่าคุณมีความหวังไหม มันน่าจะเป็นคนที่ตรงสเปคคุณมาก แล้วคุณก็อยากได้คนนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้คุยกับเขาแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรีบ นึกออกไหม เพราะเขาไม่รีบนะ อ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะรู้สึกพลังงานคือคุณแบบร้อนรนอยากแบบมีสถานะกับเขามากนะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันแล้วนะ จะแต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้นะคะ แต่คนอื่นรู้ว่าเออคุณไม่ได้สถานะโสด คุณมีคนของคุณแล้วอะไรแบบนี้นะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ค่ะ ความรักของคนมีคู่ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมกรนะ ความรักจะเป็นยังไงเอ่ย ไหนมาดูหน่อยสิ ว้าว The Star เก้าดาบ อืม แปดอะ อุ๊ย คนมีคู่ทำไมดาบเยอะ ห้ามา เออ แปดเหรียญ หนึ่งเหรียญอะ ระวังนะ คนมีคู่คุณ ถ้ายิ่งเป็นคนที่แต่งงานกันแล้ว ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเรื่องการเงิน <laughs> อันนี้เตือนไว้เลยนะ มีโอกาสสูงว่าคุณสองคนจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องวิธีการใช้เงินการเก็บตังค์หรืออะไรใดๆเกี่ยวกับการเงิน อันนี้ระวังให้ดีนะ มีเรื่องให้คุณอึดอัดคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะ มีขึ้นไพ่ต่อสู้แล้วมีไพ่แบบดาบเยอะแยะเลย แปลว่า ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้จะเลิกกันนะ บอกงี้ก่อน คือถ้าตอนนี้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้ว ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เลิกกันค่ะ ความสัมพันธ์ยังไปเรื่อยๆอยู่ แต่คุณสองคนต่างคนต่างอีโก้ แล้วก็ไม่ปรับจูนเข้าหากัน คือฉันก็มีมุมมองของฉัน ส่วนเขาก็มีมุมมองของเขา เวลาทะเลาะกันก็คือเราก็จะเหมือนยึดความคิดของของเราเนาะ เขาก็ยึดความคิดของเขา มันก็เลยไม่ได้ มีทางออกร่วมกันค่ะ จากไพ่ที่เปิ้ลเห็นคือต่างคนต่างทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ได้มีทางออกร่วมกัน นึกออกไหม หมายถึงว่าไม่ได้เออจับมือกันมาเรามาคุยกันว่าเราจะแก้ยังไง เธอลดลงมาฉันลดลงมาอย่างเงี้ย ไม่ มันเหมือนต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง มันเลยทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย พอทะเลาะแล้วทำไง ก็เครียด คิดเยอะคิดมากว่าเออจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ จะไปต่อหรือจะพอ หรือว่าแบบเขาจะแก้ไหมนะ เหมือนไปกดดันอะไรเงี้ย ก็ไปไม่ได้ คือถ้าห่างๆกันก็จะทะเลาะกันน้อยเนาะ ใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลา น่าจะดีกว่านะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันมันมีโอกาสที่จะปะทะทะเลาะกันได้ง่ายมากเลย โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน เพราะว่ามันชัดในเรื่องเงินนะแบบเรื่องความขยันขันแข็งการทำมาหาได้การเก็บตังค์การแบบอะไรก็ตามเนอะไม่ว่าจะเป็นคนอ่าเตรียมตัวแต่งงานหรือคนที่เป็นแฟนเป็นคู่กันอยู่แล้วแบบแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยเนอะมันก็จะมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องการเงินอ่านอกจากเรื่องการเงินอาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยก็ได้นะถ้าเป็นแฟนกันมันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบ ทะเลาะด้วยความแบบนั่นแหละอีโก้อยากเอาชนะใดๆก็ตามเงี้ยแบบเออความสัมพันธ์ทำไมมันแบบเนิบเนิบนาบนาบทำไมมันอย่างโง่อย่างงี้อย่างงั้นอะไรเงี้ย อ่ามันก็จะทะเลาะกันได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันในเชิงแบบพูดออกมาเลยแล้วทะเลาะกันนะแต่มันเป็นความเก็บไว้ในใจค่ะพอเก็บไว้ในใจถามว่าเครียดไหม เครียดมีความอึดอัดอยากพูดก็ไม่กล้าพูดกลัวทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้คือต้องทำใจร่มๆนะ The Star ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้แย่คืออยู่ห่างๆกันหน่อยก็จะดีนะหรือว่าถ้าเกิดมันจะดีขึ้นมันก็แนะนำว่าไปเที่ยวด้วยกันก็อาจจะทำให้บรรยากาศเบาบางหรือว่ามี quality time ร่วมกันเนาะลดความเครียดความกดดันคือบางทีมันเป็นความคิดเยอะคิดมากมากเกินไปบางทีเขาแบบดูไม่ค่อยสนใจคุณอ่ะคุณก็เครียดละว่าแบบเฮ้ยไปมีอะไรยังไงกับใครหรือเปล่าแล้วก็อาจจะแบบเรียกร้องชวนทะเลาะหาเรื่องกับเขาก็เป็นไปได้จะเป็นคุณหาเรื่องหรือเขาหาเรื่องคุณก็ได้นะแต่ว่าปัญหาคือมันจะมี การทะเลาะเบาะแว้งการไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆอ่ะเพราะฉะนั้น ใครยังไม่เกิดอันนี้เป็นคำเตือนละกันว่าให้ระวังถ้าเกิดใครบอกความรักดีแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ดวงของคุณเพราะว่าไพ่มันค่อนข้างจะเป็นการแบบทะเลาะเบาะแว้งปะทะอะไรกันเยอะเนอะอันนี้แค่เตือนถ้าใครแบบโอเคดีก็ระวังระวังการแบบทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆห้าไม้จริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรงหรอกแต่มันอาจจะเป็นเรื่องจุกจิกแล้วก็เรื่องเดิมๆแล้วก็แบบโอ๊ย ทำไมไม่เก็บเสื้อผ้านะแบบกองไว้อีกละอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้อ่ะมันก็จะเป็นการทะเลาะเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าเกิดใครทะเลาะกันไปแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่ต่างคนต่างอยู่ก่อนว่าไม่ได้คิดว่าคุณจะกลับมาคืนดีกันอย่างรวดเร็วนะมันมันยังไม่ได้จบหรอกนะต้องบอกงี้ใครที่แบบเออหรือว่าความสัมพันธ์ของเรามันจบแล้วคะเนี่ยยังแต่ว่ามันต่างคนต่างเหมือนไปพักกายพักใจอะเนาะแบบเยียวยาตัวเองว่าเออสิ่งที่ทำลงไปคือฉันถูกฉันผิดหรือว่ายังไงบางทีก็อาจจะเหมือนรอให้อีกฝ่ายหนึ่งมาง้อก็ได้นะต่างคนต่างรอนึกออกปะเพราะฉะนั้นสิบห้าวันเนี้ยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ไปเรื่อยๆถ้าเกิดคุณเป็นสามีภรรยากันอยู่บ้านเดียวกันอ่ะมันก็มันก็ยังอยู่บ้านเดียวกันนึกออกปะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยกันหรือถ้าคุยกันก็คุยเรื่องธุระปะปังแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังดูตึงๆอยู่อ่ะใช้คำนี้เราจะรู้สึกว่าเออแบบมันเหมือนยังไม่ได้ดีกันเท่าที่ควรแต่ว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะหนึ่งเหรียญในที่นี้มันแปลว่ายังไงคุณก็จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอยู่แล้วนะก็คือจะกลับมาคุยกันนั่นแหละพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันนั่นแหละมันยังไม่ได้จบหรอกใน ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะถ้าคุณยังรักกันมากพอเปิ้ลก็แนะนำว่าลดลดอีโก้ลงมาเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวเองคือเปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณผิดนะแต่หมายความว่าแต่ละฝ่ายอาจจะมีมุมมองไม่เหมือนกันเท่านั้นเองไม่ได้มีใครผิดเลยก็ได้มุมมองของคุณก็คุณหวังดีกับเขาในมุมมองของเขาก็คือมันก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันแบบนี้ก็ได้ถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นความเครียดความกังวลการทะเลาะเบาะแว้งมันอาจจะน้อยลงอะไรที่มันเป็นปัญหาก็ควรจะต้องหาเวลาดีๆเปิดใจพูดคุยกัน นะแล้วก็แก้ปัญหานะไม่ใช่พูดคุยกันเหมือนต่างคนต่างทะเลาะกันแล้วก็แบบบอกในสิ่งที่ตัวเองต้องการในขณะที่อีกฝ่ายนึงก็ไม่แก้มันก็จะเป็นปัญหาที่คาราคาซังยืดเยื้อแล้วก็เหมือนเดิมซึ่งทำให้เรามีความอึดอัด และก็คิดเยอะคิดมากหน่อยได้นะอันนี้ก็ต้องเตือนสำหรับคนมีคู่ที่อาจจะมีปัญหาได้อันนี้ระวังการทะเลาะกันค่อนข้างมากเลยนะคนธาตุดินมา Romance Angel ค่ะคนมีคู่ธาตุดินค่ะความรักจะเป็นยังไงเอ่ยไหนดูหน่อยซิยังโอเคอยู่ไหม อืม เหมือนกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยค่ะ Calling in your soulmate คนคนนี้คือคนที่คุณขอมานั่นแหละนะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่แล้ว คุณอาจจะขอคนนี้มานะ ก็ต้องบอกว่าเวลาเราไปขอพรขอคู่มาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราได้คู่กรรมหรือเปล่านึกออกปะ The Star ก็เป็นไพ่ขอพรใบนี้ก็ขอพร เหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยค่ะ ใครที่มีคู่กรณีเหมือนที่เปิ้ลบอกตั้งแต่แรกนะว่าไพ่ต่อสู้เนี่ย มันเลยหมายว่าคุณอาจจะต่อสู้กันเอง ก็คือแบบกับคู่กรณีแบบทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องเหตุให้ปะทะกัน เพราะฉะนั้นพยายามห่างๆกันหน่อย แล้วก็มีอะไรเหมือนแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าใช้อารมณ์นะ ใช้เหตุผลและความสัมพันธ์คุณจะไม่มีปัญหานะ คนนี้ก็เป็นคู่ของคุณนั่นแหละ ไม่ได้เลิกลากันง่ายๆหรอกนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับคนมีคู่ ต่อมายังไม่จบนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดไพ่ Character Emotion Card ให้ค่ะว่า โอเค พลังงานความสัมพันธ์ของคุณใน สิบห้า วันนี้เนาะ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย energy ของคุณนะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับความรักในช่วง สิบห้า วันนี้เนาะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นยังไง หรือว่าคนที่จะเข้ามาหรือแฟนคุณจะมีลักษณะเป็นยังไงก็ได้เหมือนกันเนาะ พลังงานรวมค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือพลังงานของคู่กรณี หรือคนที่จะเข้ามาชอบคุณก็ได้ในกรณีคนโสดนะว่าจะเป็นประมาณยังไงบ้าง อืม ออกมาแล้ว ทันสมัย โอเค คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาแบบว่าดูแบบเทคโนโลยีทันสมัยอะไรอย่างงี้เนอะ อ่ะก็ได้ อ่ะ อีกสี่ใบแล้วกันเนาะ อ่ะ เลือกเยอะเลือกมากค่ะ คุณอาจจะเลือกเยอะเลือกมากก็ได้นะ คนโสดคุณมีคนเข้ามาคุณก็เออดูดูไปก่อนอย่างที่บอกมันเป็นเจ็ดถ้วยใช่ไหม คนโสดไปแล้วว่าเรามีโอกาสเลือกคุณก็ไม่รีบนะ ชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น อ่าดี เรียบร้อย ขี้แยอะ ช่วงนี้อาจจะดราม่าได้ให้ระมัดระวังการร้องห่มร้องไห้ เพราะการทะเลาะเบาะแว้งแหละเปิ้ลว่านะ พอทะเลาะเสร็จปุ๊บก็นอย เออไม่น่าทำอย่างนี้เลย ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย ทำไมเขาไม่มาง้อเราอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดอารมณ์ดราม่าได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็อย่าไปเยอะใส่คู่นะ แล้วก็เอาใจใส่ดูแลกันและกันบ้าง เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์มันจะดีเนาะ มีทั้งทันสมัย มีทั้งเรียบร้อยเนี่ย คุณสองคนอาจจะเป็นคนคนละขั้วกันก็ได้นะมันเลยมีเรื่องให้ปะทะกันเยอะคนละขั้วในที่นี้มันหมายถึงว่าแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนนึงแบบล้านลาอีกคนนึงอาจจะแบบว่าชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ได้มันมีความแตกต่างกันเหมือนกันอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องค่อยๆปรับจูนระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเพราะว่าทะเลาะแล้วคุณจะต้องร้องไห้แน่นอนเลยเพราะว่าคุณก็แบบเสียใจอะไรเงี้ยเนาะอืมให้ระมัดระวังนะแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดอะคุณอาจจะมี choice เยอะเลือกเยอะเลือกมากอยู่หรือคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาเลือกเยอะเลือกมากก็ได้นะแต่ว่าคุณจะเจอคนที่เขาแบบ เอาใจใส่ดูแล take care เป็นคนที่แบบละมุนละไมพลังงานเป็นคนธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะเพราะว่าทั้งขี้แยทั้งชอบเอาใจใส่ดูแลเนาะเออเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนแบบพลังงานแบบธาตุน้ำแต่ว่าเลือกเยอะเลือกมากทันสมัยเนี่ยก็อาจจะเป็นคนราศีกุมได้เอออะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคุณดีลกับคนประมาณนี้เนาะคนธาตุดินนะก็อาจจะใช่ก็เป็นไปได้นะพลังงานประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะนะพบกันใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะว่ามันตรงกับดวงของคุณมากน้อยแค่ไหนแล้วพบกันใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ